คุณผู้ชมนะครับเราไปหาพี่แนงก่อน พี่แนงกำลังจุดธูปทำอะไรตรงนี้เนาะ สาธุสาธุ สาธุสาธุเด้อ ตรงนี้คืออะไรยังไงครับพี่แดงครับสวัสดีครับผมพี่แดงสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมอันนี้คือ
ตรงนี้เป็นทางเข้าถ้ำครับ
ขังเท้าค่ำ
ครับไปเอ็มร้อย
อ๋อ ถวายปู่
ปู ครับ
ปู่พญานาคด้วยปู่
ปูพญานาคตรงนี้เป็นทางเข้าของถ้ำ
ปู่พุชง
ครับปูประชงแล้วก็ปูไอ องค์ดำ
ปู่องค์ดำอ๋อ
ตรง ครับตรงนี้ที่ตามความฝัน เห็นปูขาวกับปูองค์ดำตรงนี้ ก็ฝันตรงนี้มาตลอดก็ตั้งรูปเหมือน ตั้งเอาไว้
เหมือนท่านไว้เนาะในในรูปปู่องค์ดำ
ครับ ตรงนี้ครับแต่ว่าเสียนท่านหักไม่รู้อะไรร่วงใส่
โอ้ รอยโดนอ๋อแต่ก็อยากได้ใหม่อยู่แต่ว่ายังยังไม่มีทุน
ครับ ครับก็ตรงนี้ก็เป็นถ้ำก็แต่ว่านั่งสมาธิ
อ๋อ
มานั่งก็มานั่งช่วงนี้ บางครั้งก็นั่งนั่งตรงนี้ครั้งก็นั่งฝั่งโน้น แต่ส่วนมาก
เคยเข้าไปนั่งข้างในบ้างยังครับหลังจากที่ออกพรรษาแล้ว
เคยเลยครับหลังออกออกพรรษานั่งสามครั้งแล้ว
เคยแล้ว สามครั้งแล้ว
ครับข้างในข้างในสามครั้ง
แล้วก็ยังเหมือนเดิมไหมข้างในยังหอมเหมือนเดิมกลิ่นหอม
ก็ยังเหมือนเดิมหอมเหมือนเดิมกลิ่นหอมเหมือนเดิมเข้าไปข้างในก็ยังเหมือนเดิมเข้าไป
อ๋อ เหมือนกับรอยเขาเรียกว่า ไม่ใช่เหมือนกับคนทำความสะอาดนะที่นี่นะแปลกมาก
ครับ ครับมันยังสะอาดเหมือนเดิมยังเข้าไปไม่มีไม่มีอะไรรกเลยข้างในเพราะว่า ก่อนก่อนแม่เสีย อาทิตย์หนึ่งโบก็ยังเข้ายังเข้าไปไปนั่งสมาธิอยู่ข้างในนี่
ครับผมอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตพี่แดงใส่นิดหนึ่งนะ ก็ หลังจากที่แม่เสียพี่พี่แดงก็มามานั่งสมาธิแล้วนะครับ
หลังหลังจะไม่ได้นั่งแต่นั่งนั่งก่อน
นั่งก่อนอ๋อ
ครับแต่ว่า หลังยังไม่เสียก็นั่งนั่งสมาธิอยู่ที่บ้าน
ครับ
ยังไม่ได้มานั่งมานั่งที่สวนยางก็ยังนั่งอยู่ปกตินั่งที่บ้านอยู่ ก็ตอนนี้ก็ อยู่บ้านอยู่เพราะว่าอยู่กับพ่ออยู่พ่อแกทำใจยังไม่ได้
ครับอ๋อก็แสดงความเสียใจด้วยเนาะตอนนี้ก็งานก็เสร็จอย่างราบรื่นดีก็มี
ก็ ยัง ครับ ครับเสร็จแล้วครับงานแต่ว่าตอนนี้ก็
ดีใจไหมปู่คำเสนไปงานด้วย
ครับดีใจครับดีใจที่แบบ
ไม่คิดไม่คิดว่าท่านจะได้ไปด้วย
ครับไม่คิดว่าท่านจะได้ไปแล้วท่านก็ได้ไปเจิมบ้านเลขที่ให้ด้วย เจิมบ้านเลขที่ให้
โอ้เจอ
ปู่ปู่บุญแสน
ปู่คำเสนแล้วก็ไปเหยียบบ้านแล้วเจอบ้านเลขที่ให้ด้วยเปิดป้ายด้วยป้า
ครับ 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 ป้ายเลขที่เนี่ยซื้อซื้อมาตั้งนานแล้วซื้อไปงานงานช้างงานช้างที่สุรินทร์ไปตั้งหลายปีแล้วแต่ว่าเอามาแล้วก็ยังไม่ได้แปะสักทีหนึ่ง
ครับ จ้ะ
ก็พอดีปูแสนไปแล้วก็ได้เจิมให้ก็เลยถือโอกาสแปะเลยทีนี้ถือ โอกาสว่าภูมิเสนไปก็ให้ท่านเจิมบ้านเลขที่ให้เลย
จ้ะ
เป็นสิริมงคลเลย
อ๋อทัวร์โชว์
ของปีใหม่เลยพอดีก็
ไม่คิดว่าจะได้ไปเปิดให้ง่ายๆขนาดนั้นเนาะ
ครับ
อื
ก็ภูมิแสนก็ไปได้ไปเหยียบบ้านแล้วก็ไปเจิมบ้านเลขที่บ้านเลขที่ให้
ม เห็นว่าฝันฝันดีไหมงวดนี้เห็นฝันว่าเห็นฝันฟูคำแสนด้วยไหมงวดนี้
ครับก็ฝันแต่ว่าวันนี้มันมัน ฝันมันอยู่ในช่วงสับสนอยู่อยู่ฝันก็ฝันไม่ยาวฝันสั้นๆสั้นๆฝันแป๊บเดียวก็ตื่นก็นอนนอนมันนอนไม่ค่อยหลับนอนหลับหลับตื่นตื่นแล้วหลับตื่นตื่นเสียงหมาเห่ามั่งอะไรมั่งก็หลับหลับตื่นตื่นแล้วหลับตื่นตื่น
ครับ
เออฝันวันก่อนก็ฝันว่า ไม่รู้ไปเจอปูมเซนที่ไหนก็ได้เจอปูมเซนแต่ว่าไม่รู้ไม่รู้ว่าเจอที่ไหนแล้วก็ตื่น
อันนี้เจอภูคำแสนเองเหมือนกัน
ครับฝันว่าเจอปูปูมเซนแต่ไม่รู้ว่าเขาทำทำพิธีอะไร เห็นปูมเซนเขาเหมือนว่าเขาทำพิธีอะไรสักอย่างหนึ่งน่ะ เห็นก็แล้วแล้วก็ตื่นตื่นขึ้นมาก็ยังเล่าให้แม่บ้านฟังว่าฝันฝันเห็นปูมเสนเขาก็บอกว่าเขาก็ฝันเหมือนกันเขาบอกว่าฝันฝันว่าไม่รู้ไปไปที่ไหนแล้วเจอปูมเสนเขาทำอะไรสักอย่างหนึ่งทำพิธีอะไรสักอย่างหนึ่งบวงสรวงหรืออะไรสักอย่างหนึ่งยกดวงยกอะไรสักอย่างหนึ่งน่ะ
โอ้
ก็ฝันอยู่งั้นก็ฝันแล้วก็ตื่นก็ วันหลังก็ฝันฝันว่าก็มีเพื่อนที่ว่าเคยทำงานด้วยกันรุ่นน้องรุ่นน้องรุ่นน้องเคยทำงานด้วยกันเขามาแล้วเขามานั่งอยู่หน้าหน้าบ้านแม่ เขาก็มาพูดว่าพี่พี่ผมเสียใจด้วยนะที่แม่แม่เสียไม่เป็นไรแล้วเรื่องเรื่องเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นเรื่องธรรมดา
โอ้
มันเรื่องปกติอ๋อมีไม่เป็นไรหรอกเขาไม่เป็นไรไม่ไม่ได้มางานยุ่งต่างคนก็ต่างต่างงานยุ่งเขาบอกเขาเขาก็งานยุ่ง เป็นลูกน้องลูกลูกน้องสมัยก่อนเคยขายของด้วยกัน เคยขับรถให้เขาขายของด้วยกัน
ครับ
ก็ เขามาในในคำฝันก็ว่าเขามางานศพแม่ ก็ยังชอบเลขก็ยังเป็นเป็นเลขแม่อยู่
โอ้อะ
ครับ
เลขเลขชอบตัวไหนพี่แนงอ่ะตีเป็นเลขอะไร
ก็ เลขเลขชอบก็จะเป็นอันนี้อันนี้สอง เลข สี่สองหกก็ชอบเลขตัวนี้ แล้วก็อันนี้ก็เลขอายุของแม่ เจ็ดสาม
อืม
แล้วก็อันนี้เลขพศแก สี่สอง สี่สองเก้าสอง
สี่สองเก้าสอง
ครับก็ยังชอบอยู่เลขเลขเลขหานี้แล้วก็ชอบเลขหนึ่งอีกอย่างหนึ่งยังยังไม่ได้เขียนตรงนี้เป็นเลขเป็นเลขวันที่เกษียณวันเกษียณวันที่สองก็เลยใส่ว่าเป็นศูนย์สองหรือสองศูนย์
โอ
ครับนั่น้ก็ใส่เป็นแต่แต่ตอนนี้มันไม่ได้เขียน
สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกห้า
ครับ
แล้วสอง สี่สองหกนี้เลขอะไรพี่เน่งอ่ะ
สี่สองหกนี่เป็นเลขปฏิทินของหลวงปู่
ปฏิทินหลวงปู่สวง
ครับฝันฝันก่อนก่อนก่อนตอนนู้นนะฝันว่าเขาให้ปฏิทินให้ปฏิทินมาสองครั้ง
อ๋ อ
วันที่วันที่หวยออกวันวันที่ วันที่อะไรวันวันสามสิบเนาะงวดที่ผ่านมาฝันว่าเขาให้ปฏิทินมาแล้วก็มันออกมันออกเลขปฏิทินไปแล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็นี่ก็ฝันว่าเขาให้ปฏิทินก็ไปดูเลขปฏิทินก็แล้วแต่คนจะดูว่าเลขปฏิทินของหลวงปู่
เป็นปฏิทินไหน
เห็นเห็นเลขอะไรแต่บางคนเขาก็มองเห็นเป็น
ครับ
สี่ศูนย์เจ็ด
จ้ะ
ครับแต่บางคนเห็นแต่ว่าตามตามที่ว่าผมเห็นเป็นสี่สองหก
สี่สองหก
ครับแต่ว่าบางคนเขาก็มองเห็นเป็นสี่ศูนย์เจ็ด
สี่ศูนย์เจ็ด
ครับ
เอาเป็นว่า
เรียกว่าทิน
พี่พี่แนงเห็นสี่สองหก
ครับแต่
สี่สองหกเนาะ
วันนั้นให้น้าก็ดูที่บ้านบอกเอาปฏิทินจากนี่เลยไปไปวันนั้นเอามาห้าหกอัน ห้าอันไปบูชาในวัดแล้วก็เอาไปแจกชาวบ้านเขาก็ให้เขาดูว่านี่เลขเลขอยู่ปฏิทินเนี่ยหาดูก็บอกเอ้านี่เลขเลขสี่สี่สี่ศูนย์เจ็ด
อ๋อ
เขาเห็นเป็นสี่ศูนย์เจ็ด
ครับ
เขาก็ยังเถียงกันเลยบอกว่าไม่ใช่สี่สี่สองหกก็บอกนี่ไงเลขเจ็ดมันอยู่ตรงตรงตรงนี้
ครับ
ต้องต้องดูในปฏิทิน
ครับ
จึงเห็น
อ่ะปฏิทินน่าจะมาแล้วเดี๋ยวทิศพันธ์จะส่งให้ เอฟ ซี ที่ต้องการเนาะ
ครับ
อันนี้ได้ค่อยว่ากัน
ก็อันนี้ก็ยังชอบยังชอบเลขแม่ยังชอบแม่เลขแม่ก็เลขเลข
เลขแม่เลขอะไรเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดสาม
เจ็ดสามเจ็ดสามเป็นเลขอายุของแก
โอ้อายุของท่านเจ็ดสาม
อายุ ครับอายุเจ็ดสิบสามปี
คือฝัน ฝันเห็นแม่บ้างไหม
ฝันฝันไม่ไม่ไม่ฝันเห็นแม่แต่ฝันเห็นแต่เพื่อนไอ้รุ่นน้องลุงน้องน่ะเคยมาทำทำงานด้วยกันเขามาหา
จ้ะอ๋อ
มาเขาว่าเขามามาไม่ทันงานศพแม่
อ๋อก็เลยเกี่ยวกับงานศพแม่ก็เลยเคยชอบอายุอ๋อ
ครับ ก็ชอบชอบเลขอายุ เลขอายุและเลขพศสี่สองเก้าสอง
สี่สองเก้าสองพศแม่
ครับ ครับพศ
พศยังไงพี่แหนง
พพศแกพศแกเกิดพศแกเกิดสี่สองเก้าสอง
อืม สี่สองกับเก้าสองแต่อะไรเขียนไม่หมดหรอกสี่โอ้ย
ครับ
เสียนหมดอยู่สี่สองเก้าสองอ๋ออายุ
ครับ สี่สองเก้าสองเขียนแต่ไม่ได้เขียนต่อกันเขียนตัดเอา
อ๋อ ครับสี่สองเก้าสอง
ครับแล้วก็เลขอายุแกก็ เจ็ดสามแล้วก็อันนี้ก็เลขเลขเลขปฏิทินของหลวงปู่ ก็ยังชอบเลขปฏิทินอยู่
เพราะว่าฝันถึงปฏิทินหลวงปู่มีคนเอา ปฏิทินมาให้
ครับ
ช่วงปีใหม่ด้วย
ครับปีใหม่ก็ฝันว่า
อ๋อ
ก็บอกว่าเอาอยากอยากอยากได้ปฏิทินมากใช่ไหมบอกครับผมชอบมากเลยไอ้ปฏิทินของหลวงปู่ก็ฝันว่าเขาเอาปฏิทินหลวงปู่มาให้ก็ยังเป็นยังเป็นเลขเลขนี้ตามที่ผมเห็น ก็งวดนี้ก็ฝันฝันไม่เยอะเพราะว่านอนมันก็นอนหลับตื่นตื่นหลับตื่นตื่นตั้งแต่งานมาก็นอนหลับตื่นตื่นหลับตื่นตื่น ก็หมามันเห่าอะไรด้วยหลายๆอย่าง
แต่ว่าพี่นางก็ฝันเห็นแม่ รอใส่บาตรยืน
ครับ
จับ ประตูแล้วก็จับแล้วก็มองไปที่ป้าย ที่ปูคำแสนเปิดน่ะป้ายป้ายป้ายบ้านเนาะ
ครับ ครับไปบ้านเลขที่
ป้ายบ้านเลขที่นี่ชอบมากไหม
ครับ ปกตินะทุกปีผมซื้อซื้อทุกปี
อืม
ซื้อทุกปีงวดงวดที่ผ่านมาก็ซื้อก็ซื้อก็ซื้อที่สามตัวมันออกมันออกสองตัว ที่งวดที่ผ่านมามันออกล่าง
ครับ
มันออกไอ้หกสาม ล่าง
ป้าย
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่
ครับมันสองหกสาม
กับทับหนึ่งห
ครับ
กทับหกหนึ่งหกหนึ่งหรือหนึ่งหกนะ
หนึ่งหกครับ
ทับอ๋อ
ครับ สองหกสามทับหนึ่งหก หมู่สิบหก เออเป็นเลขดังเขาหมู่สิบหกก็เป็นเลขวันครูสิบหก เลขวันครูก็
โอ้ป้ายสวยมากเนาะ
ครับ ไป
เป็น ชอบมากเลยป้ายบ้านเนี่ยป้ายและเลขที่ตัวนี้
ครับบ้านเลขที่ชอบเพราะว่าผมซื้อมาตลอดบ้านเลขที่ก็ตามมาหลายปีก็บ้านเลขที่ก็
อืม
ส่วนมากมันจะออกมันจะออกเป็นเลข เคยออกเป็นเลขกลับกัน หกสองสามอะไรเงี้ยเคยออก
อืม
เคยออกมาเงี้ยแต่ว่าตรงๆสองหกสามยังยังไม่เคยออกตรงๆครับ
อ่ะ ก็สรุปว่าบ้านเลขที่ก็อย่าทิ้งนะครับเนาะ
ครับบ้านเลขที่
แต่ว่า
แล้วก็
ก็อย่าลืมปฏิทินหลวงปู่
ครับอันนี้ก็เลข เลขปฏิทินหลวงปู่แต่ถ้าใครมี มีเลขปฏิทินของหลวงปู่ก็
ก็ไปดูเอา
ดู
อืม
ดูงวด